สวัสดีครับ วิเคราะห์และออกแบบนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเราได้ทดลองนะครับ เอาความรู้ที่ได้ ที่ผมได้ถ่ายทอดไปมารวบรวม แล้วก็ มาลองออกแบบวงจรนะครับ ที่เป็น ตัววงจร Amplify พื้นฐานนะครับ ก็ผมหวังว่าทุกคนคงเข้าใจพื้นฐานในการออกแบบ Amplify ไปแล้วนะครับ มาวันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอ อีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเป็นตัว Amplify ที่มีการ feedback ด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือ Amplify ที่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคราวหน้าผมก็คงจะ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนั่นก็คือว่า เราจะมาดู Amplify ที่ตัว Input นะครับ ตัวนี้เป็น Differential กันนะครับ วันนี้เราลองมาดูตัว Feedback กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะมาชี้แนะนิดนึงก่อนนะครับ ในเรื่องของความแตกต่างระหว่าง circuit วันนี้กับเมื่อคราวที่แล้วนะครับ อันที่หนึ่งเลยตัวนี้นะครับ ผมก็เห็นเขาเปลี่ยนรูปแบบก็เลยเอามา เอามาถ่ายทอดกันด้วยนะครับ ก็คืออันเนี้ย เมื่อคราวที่แล้วจะมี อาร์ อี อยู่ใช่ไหมครับ อตอนนี้เขาจะเอาขา E ลง ground เลยนะครับ เมื่อคราวที่แล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ จะมี อาร์ อี แต่ตอนนี้ เขาใช้ อาร์ อี ลง ground เลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ขา base จะเป็นจุดเจ็ดเท่านั้นนะครับ ก็คือจะไม่มี voltage เนี่ย มันก็คือได้แค่ ตัว base กับ emitter ที่เราบอกกันว่าความต่างศักย์ของมันต้องจุดเจ็ดเสมอ ถ้าเราเอาตัวนี้ลง ground ตัว ตัว emitter เนี่ย ถ้ามันลง ground มันก็คือเป็นศูนย์เสมอ ถ้าตรงนี้เป็นศูนย์ แน่นอนตรงนี้ก็จะเป็นจุดเจ็ดเสมอด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างอันต่อไปก็คือตัว feedback เห็นไหมครับ เขาใช้ feedback ตัวนี้นะมาที่นี่นะครับ เป็น feedback ทาง ลบนะครับ ทางลบก็คือ feedback ทางบวกทางลบ เขามองจากตรงไหน เขามองจาก phase มันเนี่ยฮะ จุดที่นำสัญญาณมา feedback กับจุดที่ต้องการที่จะป้อนสัญญาณเข้าไป ถ้าสมมุติว่า phase ต่างกัน เขาก็จะเรียกว่า feedback กับทางลบนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ จากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ common emitter base กับ collector นะครับ output ออกที่ collector นะ base กับ collector กับเฟสกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ ส่วนตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ทั้งคู่เลยออกที่ขา emitter เห็นไหมครับ ถ้าออกที่ขา emitter แสดงว่า เฟสมันก็จะเท่ากับ Input ถูกไหมฮะ ก็คือไม่มีการกลับเฟส in phase กันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่กลับเฟส ตรงตรงนี้กลับเฟส แล้วเอาตรงนี้ดึงกลับมาที่นี่ก็เป็นการ feedback กลับทางลบ นั่นก็คือมันต่างเฟสกันนั่นเองนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยนะครับ ข้อแตกต่างแล้วก็การ feedback นะครับ เขาใช้ นะครับ เขาใช้ voltage ที่ออกมาจากตรง output ตรงนี้เลยนะครับ โดยผ่านลำโพงมานะครับ ผ่านขดลวดของลำโพง ผ่าน voice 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 coil มัน มาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เสร็จเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาป้อน ให้กับตัว base ตัวนี้นะครับ ตัว base ตัวนี้นะครับ กับตัว output ของเขา มันออกที่ขา E เป็น common collector ออกที่ขา E มันจะ in phase กัน นั่นก็คือไม่มีการ กลับเฟสนะครับ ตรงนี้เขาก็ feedback กลับมานะครับ มาที่นี่นะครับ จริงๆแล้วจะมีการกลับเฟสเล็กน้อย ถ้าพูดถึงเรื่องของ มันสัญญาณที่ผ่านที่ผ่านตัว ตัว C ไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังการกลับเฟสของของตัวนี้ก็เป็นยังเป็นลักษณะที่ ไม่เท่ากับเฟสที่ตรงกับทาง output ที่ออกมานะครับ อันนี้จะเป็น ผมแค่พูดถึงว่าถ้าบางคนที่เขา พอที่จะรู้เรื่องของ ของเรื่องของเฟสของ C ของอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีอาจจะมีข้อสงสัยตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าสมมติทั่ว ๆ ไป เอาเป็นว่าตรงนี้ มัน จากนี่นะครับ กลับมานี่มันก็คือ จะมีการ เพิ่มเฟสขึ้นเล็กน้อย เอ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่ม gain ขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็ ข้อแตกต่างอีกอันนึงคืออะไรอ๋อลำโพงเขาต่อตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำแอมตัวนี้นะครับ ในในเว็บเขาบอกว่าแอมตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วัตต์นะครับ ก็เขาเพิ่มโวลต์ตรงนี้ด้วย นี่ข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งก็คือเขาเพิ่มโวลต์ตรงนี้นะครับ เป็น สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับ จากเดิมของเราเป็น เก้า โวลต์ ของเราเดิมทีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่น่าจะเกิน ห้า วัตต์นะครับ อยู่ที่ สองถึงสาม วัตต์อะไรประมาณนั้น นะครับ อ่า ตอนนี้เราลองมาดูว่าแล้วถ้าสมมุติว่าเขาเอา เขาเอาไฟที่ออกมาจากตรงนี้นะครับ เอาไปเลี้ยงที่ขาเบสทำได้นะครับ เพราะว่ากระแสมันจะต่ำมาก ตัว voice coil ของตัวลำโพงเนี่ย ก็คือจะ เอ่อ ก็ ก็สามารถจะทนได้สบายๆ แต่ ถ้าเราใช้ลักษณะวงจรแบบนี้ ถ้าเราไปต่อกับลำโพงที่เป็นตู้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในตู้นั้นน่ะเวลาเขาผ่าน Network Analyze อ่า Network ไอตัว Crossover Network เนี่ยนะครับเขาใช้วงจรเป็นลักษณะไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าวงจรของเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่มี L ลง ground ตัวนี้มันก็จะลง ground ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้กับตู้ลำโพงเราทำยังไง ก็เอาจุดนี้นะครับ ขึ้นไปที่ วี ซี ซี เลยนะครับ ให้เหมือนกับเมื่อคราวที่แล้วที่เราทำ อันนี้ก็คือใช้ได้ทั่วไปนะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะใช้เป็นเฉพาะเจาะจงนิดนึง แล้วเขาก็เลยมีลูกเล่นว่าเอาตัวนี้เป็น feedback กลับไปเพิ่ม gain ให้อีกนิดหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจะกลายเป็นข้อจำกัดในการที่ใช้มันไม่สามารถที่จะใช้ทั่วไปได้นะครับ เราลองมาดูเรื่องของการ feedback กันดีกว่านะครับ ก็คือเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเขาจะใช้ไฟนะครับ ไฟที่ bias ทรานซิสเตอร์ตัวนี้โดยวิธีการนำไฟจากตรงนี้นะครับนำไฟจากตรงนี้ อย่างที่เรารู้กันแล้วว่า ณจุดนี้ก็คือ วี ซี ซี หารสองนะครับ วี ซี ซี หารสอง เราก็คำนวณจากตรงจุดนั้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือ สิบสามจุดห้า สิบสามจุดห้า ก็ก็จะได้ หกจุดเจ็ดห้า นะครับ หกจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ หกจุดเจ็ดห้า โวลต์ กระแสตรงนี้นะครับ ถ้าของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเอ่อของเขานี่กระแส เอ้ยไม่ใช่ เขาบอกว่าตรงนี้ สิบห้า วัตต์ เพราะฉะนั้นกระแสตรงนี้ก็จะเพิ่มจากของเรามาเล็กน้อยนะครับ เพิ่มของเรามาเล็กน้อย นั่นก็คือของเราเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับประมาณร้อยไมโครแอมป์ตรงนี้ก็ตรงนี้อาจจะไม่เพิ่มก็ได้นะครับ แต่ต้องเพิ่มที่ที่กระแสตัว collector นะครับ กระแส collector ตรงนี้นะครับต้องเพิ่มขึ้น เมื่อคราวที่แล้วของเราเนี่ยใช้ หนึ่ง มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าโดยประมาณจากตรงนี้ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ที่ ห้า มิลลิแอมป์นะครับ ก็ตรงนี้ก็ลองคำนวณกันดูนะ หกจุดเจ็ดห้า แล้วก็ ห้า มิลลิแอมป์นะครับ ก็ เอ๊ะ ตัวนี้เนี่ยฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ ห้า มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะต้องคำนวณจากตัว สิบสามจุดห้า เลยนะครับ ตัวที่มันผ่านลำโพงมาเนี่ยนะครับ กระแส อ่า ไม่ใช่ voltage นะฮะ มันก็จะ drop ไปนิดเดียวนะครับ มันก็สามารถที่จะคำนวณได้ที่ สิบสามจุดห้า โวลต์เลยนะครับ แล้วก็คำนวณที่ประมาณ สิบ อ่า สิบ อ่า ไม่ใช่ อ่า อยู่ที่ ห้า มิลลิแอมป์นะครับ ห้า มิลลิแอมป์มันก็จะมีกระแส ห้า มิลลิแอมป์ไหลมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ที่บอกว่าเป็น feedback ทางบวกเล็กน้อยก็คือเวลามันป้อนกลับมาเนี่ย เฟสตรงนี้กับเฟสเฟสตรงนี้มันตรงกัน เพราะฉะนั้นก็ป้อนทางบวก มันก็จะได้ gain มากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ ตัวนี้ผมว่าเขาลูกเล่นเขาค่อนข้างแพรวๆจนกระทั่งไปจำกัด การใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า ถ้าเราจะ ลองทำเองแล้วเราจะไปประกอบกับตู้อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นไปที่ วี ซี ซี ได้เลยนะครับ ตัวนี้ขึ้นไป วี ซี ซี ได้เลย ตัว ลำโพงก็สามารถจะจับลงกาวได้เลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืม กลับ กลับขั้วของ C ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ลำโพงตัวนี้ลงกราว เพราะฉะนั้นขั้วตรงนี้บวกมันจะต้องจะต้องกลับไปอยู่ข้างนี้นะครับ แล้วก็ตัว ค่าของ C ตัวนี้เห็นไหมครับ เขาจะเพิ่มค่ามากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้การตอบสนอง เพราะ power มันสูงมากขึ้นเนี่ย การการตอบสนองของมันเนี่ย ถ้าใช้ C ค่าน้อยเนี่ย การตอบตอบสนองความถี่เนี่ยก็คือจะจะค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ค่าที่เยอะขึ้นเพื่อที่จะให้ความถี่เนี่ยมันลดลงนะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เขาใช้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี นะครับ ก็คือจะ เขาจะกันการ oscillate โดยการ feedback ที่ความถี่ที่อย่างที่ผมบอกเมื่อคราวที่แล้ว ผมใช้ สี่สิบเจ็ด พี เอฟ นะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่า K สามสิบ กว่า K เฮิรตซ์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองคำนวณดูได้นะครับ อันนี้ลองคำนวณดูได้นะครับ ก็ใช้สูตร เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ เอ้ย เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ซี เสร็จ เอ็กซ์ ซี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง พาย เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ตรงนี้เวลามัน feedback ที่ความถี่เท่าไหร่นั่นก็คือโอห์มมันจะต่ำนะครับ โอห์มจะต่ำ ต่ำกว่า สิบ โอห์มนะครับ ก็คือจะใช้ได้ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือว่าถ้าสมมติเราใส่ ร้อยห้าสิบ พี แล้วเกิดมันมีการ oscillate นะครับ ถ้ามีการ oscillate ก็คือ เราก็ ถ้าถ้าสมมุติว่าใช้ สี่สิบเจ็ด แล้วมีการ oscillate เนื่องจาก วงจรนี้ power มันสูงขึ้น ถ้าเราใช้ สี่สิบเจ็ด แล้วเกิดการ oscillate เราก็ต้องเพิ่มค่า เป็น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เราอย่าไปคำนึงถึงเรื่องของการตอบสนองความถี่มากกว่าในเรื่องของการ oscillate นะครับ oscillate นี่จะเป็นยังไงครับ บางทีนะ เวลาเราป้อนเข้าไปเนี่ย เราป้อนไฟป้อนอะไรเสร็จเรียบร้อย มันนิ่งๆ ไม่มีการ oscillate แต่บางทีเวลาเราป้อนสัญญาณนะครับ ป้อนสัญญาณเสียงเข้าไป ถ้าเกิดการ oscillate เนี่ย มันจะมีเสียงอะไรแปลกๆ อย่างเช่นบางที บางทีเวลาเบสทีนึง หรือว่าเสียงเสียงคนพูดเสียงสัญญาณเข้าไปทีนึง มันจะมีเสียงฟอดแฟตเฟตอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เสียงแปลกๆ อย่างเงี้ยครับ นั่นก็คือเกิดการ oscillate เพราะฉะนั้นการ oscillate มันจะเกิดได้ใน สอง กรณี ถ้ากรณีแรกนี่ แก้ง่ายครับ กรณีแรกก็คือป้อนไฟเข้าไปเสร็จปุ๊บมีเสียงอีดอะไรเงี้ยฮะ มีความถี่อย่างอื่นออกมา นั่นก็คือเกิดการ oscillate นะครับ เราก็ คร่อมตัวนี้เข้าไปจนกว่ามันจะไม่ oscillate ก็คือจบนะครับ ถ้าสมมติว่าเราทำวงจรอันนี้นะครับ แล้วเกิดการ oscillate เกิดขึ้น ข้อแรกเลยนะครับ จับ ตัวตัวนี้นะครับ ไปป้อนที่ไฟก่อนเลยครับ ขึ้นไปที่ วี ซี ซี ก่อนเลยครับ ป้อนได้ได้ได้เลยนะครับ ย้ายจุดได้เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนค่า R ตัวนี้นะครับ ย้ายขึ้นไปได้เลยนะครับ แล้วถ้ามันยัง oscillate อยู่ก็ค่อยมาแก้อันนี้ เวลาแก้หาย อันนี้หายเสร็จปุ๊บเนี่ย เราถ้าเราชอบวงจรแบบนี้เราก็เออลองย้ายกลับมาดูนะครับ ถ้าย้ายกลับมาดูเสร็จแล้วก็มันก็ oscillate อีก ผมว่าย้ายกลับไปตรงจุดนู้นเลยดีกว่านะครับ มันก็จะ จะไม่ oscillate นะครับ ก็หลังจากที่เราทำอันนี้เสร็จปุ๊บอ้อมันมีอีกอันนึงนะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดห้า โอห์ม ศูนย์จุดห้า โอห์ม อันนี้ก็จะทำให้เสถียรภาพดีขึ้นเหมือนกันนะครับ เมื่อคราวที่แล้วไม่มีเพราะว่า power เรายังต่ำอยู่นะครับ มีหรือไม่มีเนี่ย ถ้า power ต่ำๆมีหรือไม่มีไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมาก ไม่มีความแตกต่าง แต่ถ้า power สูงขึ้น ตัวนี้ควรจะมีนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ตัว push pull ของเราเนี่ย เวลาทำงานแล้วเนี่ย มันจะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้อยู่ที่ ถ้า สิบห้า วัตต์เนี่ย ครึ่งวัตต์นะครับ ก็พอได้ แต่ถ้ามีวัตต์หนึ่งก็ดีนะครับ แต่ถ้ามี ห้า วัตต์อยู่ใส่ ห้า วัตต์ไปได้เลย อันนี้สูงขึ้นก็ไม่เป็นไร ส่วนไดโอดตัวนี้นะครับ สิบห้า วัตต์ หนึ่ง เอ็น สี่ หนึ่ง สี่ แปด ยังพอใช้ได้อยู่ แต่ถ้าสมมติว่าจะให้ดีก็เปลี่ยนเป็น สี่ หนึ่ง เอ็น สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อะไรไปได้เลย นะครับ อันนี้เปลี่ยนได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ก็ ถ้าเราอยู่ที่ครึ่งวัตต์ก็ดีนะครับ แต่หนึ่งส่วนสี่ก็ยังพอได้ได้อยู่ เพราะว่ามันแค่ หก มิลลิแอมป์นะครับ หก มิลลิแอมป์เนี่ย ถ้าเราลองคำนวณดูนะครับ วัตต์มันเนี่ย หก มิลลิแอมป์ใช้ หนึ่งส่วนสี่ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดแบบว่า เออ เวลาใช้งานแล้วมันมีอุ่นๆร้อนๆ ไม่สบายใจก็เปลี่ยนได้นะครับ เป็นสักครึ่งวัตต์ก็ได้สบายๆนะครับ เอ่อ ก็ลอง ลองทำลองพิจารณา ถ้าไม่ได้ทำก็ ผมว่า สองอันนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะทำอันไหน ผมจะทำอันบน เพื่อเราจะได้ดูว่าเราเราจะได้เรียนรู้กับมันนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าเราทำอันบนเสร็จแล้ว เราอยากจะได้ feedback เปลี่ยนแค่ feedback ครับ คำนวณใหม่ จากอันนี้ สาม สามสิบเก้า ถูกไหม เพราะเราอยู่ที่ เก้า โวลต์ เราเปลี่ยนคำนวณใหม่อยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ โดยใช้มิลลิแอมเท่าเดิมนะครับ ลองคำนวณดู แล้วเราก็ใส่ไปตรงนี้ เราก็จะได้ feedback แล้ว แค่นี้เองครับ การ feedback นะครับ จะทำให้เสถียรภาพของการทำงานของมันดีขึ้น โอเคครับ ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจในวงจรการ feedback ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็คราวหน้ามาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของ differential นะครับ differential ว่ามันทำงานยังไงนะครับ อันนั้นก็ differential ก็คือเป็นการ feedback ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าการ feedback ตรงๆแบบนี้นะครับ differential ก็คือเป็นการ feed เอาสัญญาณกลับมา feedback แบบหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจในเรื่องของการดีไซน์ Amplify มากขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ